พี่น้องผู้ที่ร่วมอีหม่านและศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย มวลการสรรเสริญเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงพระองค์เดียว และจงขอขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์นั้น ได้ประทานอายุไขของเรา ได้อยู่ในช่วงรอมฎอน ปีนี้อีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะให้เสบียง อายุของเรานั้นได้เก็บเกี่ยวความดี ในเดือนรอมฎอนพี่น้องผู้ศรัทธาครับ รอมฎอนนั้น ผ่านมาแล้วเกือบจะครึ่งเดือน สิ่งที่จะนำมากล่าวและตักเตือนตัวของผมและก็พี่น้องทั้งหลาย ในวาระโอกาสอันสำคัญ คำว่ารอมฎอนพี่น้องครับ มีความหมายว่าอะไร เราได้ยินกันอยู่เราอาจจะยังไม่รู้ความหมายที่แท้จริงของคำว่ารอมฎอน รอมฎอนพี่น้องครับในหลักภาษาเนี่ยแปลว่า ก้อนหินที่มันร้อนถูกเผาจากแสงแดด บรรดาชาวอาหรับนั้นจะตั้งชื่อเดือนตาม เหตุการณ์ สภาพของพวกเขา นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญพี่น้องครับท่านอิหม่ามกุรตุบี ได้ให้ความหมายว่าคำว่ารอมฎอนนั้นหมายถึง การเผาไหม้ ความผิดต่างๆด้วยกับความดี รอมฎอนมาจากศัพท์คำว่าอัรรอมดุ หมายถึงการเผาไหม้ความร้อน อิหม่ามกุรตุบีก็เลยให้คำนิยามคำว่ารอมฎอนหมายถึง ความผิดบาปต่างๆที่ถูกเผาไหม้ด้วยกับความดีคุณงามความดีที่เราได้กระทำในเดือนรอมฎอน นี่คือความหมาย คำนิยามที่พี่น้องสามารถที่จะเข้าใจได้ว่านี่คือรอมฎอนเป็นเดือนอันประเสริฐเป็นเดือนที่ เราสามารถที่จะปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ในเรื่องที่เป็นความดีได้อย่างมากมายและมีความสะดวกสบายในการปฏิบัติมากกว่าเดือนอื่นๆหลายเท่า